ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะบอกครับ คือ <coughs> ผมขึ้น Master แล้ว แต่คลิปที่อัด มันลงไม่ได้ครับ มันไม่บันทึกให้ จบครับ จบเลย งานนี้ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปย้อนหลังหลังขึ้น Master นะครับ แล้วก็จะมาบอกว่าผมติด top ปืนด้วยนะครับ นี่ เห็นอะไรไหม แต่พีห้าผมตอบ เอ้ย เขาเรียกอะไรนะ ติด top นะครับ แต่ว่าจริงๆไม่ได้ top เก้าสิบหกแล้วนะครับ เปลี่ยนแล้ว นี่อยู่ top อยู่ top หกสิบห้าครับ สมุทรสงคราม แต่ว่ายังไม่ได้ฉายา ได้ฉายาวันจันทร์เองนะ ใครอยากเล่นกับผมก็ได้นะครับ คุณเดี๋ยวส่งเขียน ยู ไอ ดี ไว้เดี๋ยวผมจะขอเป็นเพื่อนนะฮะ อืม นี่ นะฮะ แล้วก็ อันนี้ผมดันคนเดียวนะคะ ตั้งแต่ สามสิบดาวถึงห้าสิบเอ็ดเนี่ย ผมดันคนเดียวเพราะว่าที่ผมไม่ช่วยดันแล้ว เพราะว่าคือดันมันไม่ขึ้นมันเจอตึงอะครับผมไม่ไหว มันจะเจอแรงพวก Epic Master อะร้อยดาวขึ้นไปเพราะพี่ผมร้อยดาวนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละกันนะครับ แค่มาบอกว่าเพิ่งขึ้นขึ้น Master แล้วแต่ว่าลืมอัดคลิป คือไม่ได้ลืมนะครับทุกคน อัดไปแล้วมันมันที่อัดมันหายอ่ะ เข้าใจปะนะ นั่นแหละ ก็เลยไม่มีคลิปให้ทุกคนทุกคนดู อันนี้ก็จะทำเป็น อี พี สามแล้วกัน โอเค ไว้แค่นี้แล้วกัน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย